สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้ วีก็มาทำคอนเทนต์ ตามที่ FC นะครับขอขึ้นมาหรือว่าพี่นกนะครับ พี่นกได้ส่งมาม่ามาเลนะครับ ให้วีทำกับเพื่อนๆนะครับ กับทีมงานมาลัยทีมทำเป็นมาม่าแห้งนะครับ วีก็เพิ่งกับเพื่อนๆนะครับ ก็เพิ่งทานเป็นครั้งแรกนะครับผม ยังไงก็ รอติดตามชมนะครับว่า จะผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับพี่นกครับสำหรับมาม่ามาเลนะครับผมไม่รู้ว่า จะทานได้ถึงขนาดไหนครับ รอติดตาม ตอนต่อไปนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นกนะครับผมรอติดตามนะครับผม นะครับผมก็มาตามคำเชิญของ พี่สาวนะครับ พี่นกนะครับผมทำ มาม่าแห้งนะครับ มาม่ามาเลยนะครับ กุ๊กกระเจ้าประจำครับผม พี่ชายครับผมนี่ครับ เรามาดูการ ลวกเส้นนะครับ ลวกเส้นมาม่ามาเลยนะครับ วันนี้อยู่กันหลายคนครับผม มีทั้ง เพื่อนวีแล้วก็ น้องๆครับนี่ครับ ช่วยกันครับนี่ก็ปอกแตงไปครับแล้วก็รอครับผมรอไปครับผมรอสักแป๊บนึงครับ แล้วก็บรรยากาศ ที่เดิมที่ประจำครับ กลางสวนถั่วและญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศวิวสวยครับ นี่ก็แกะให้เห็นเลยครับผม เดี๋ยวก็ ทานร่วมกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้ จะเผ็ดกว่า ครั้งก่อนไหมครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นกนะครับ ที่ส่งมาม่า มาให้ทำคลิปนะครับผม กุ๊กของเราก็ เจ้าประจำครับ พี่ชายผมเองครับผมนี่ครับ ต้มน้ำรอแล้วครับ แล้วก็ ไม่ห่างหายไปไหนครับผม
ไหนเล่าอ่ะ
กับ หม้อใบเดิมครับผม หม้อไม่มีหูครับ
เล่าไหน หมดเลยว้า
<laughs> หม้อไม่มีหูนะครับ อันนี้ต้มน้ำ เพื่อเราจะ ลวกเส้นมาม่านะครับ
ใส่แล้วนะครับใส่แล้ว
ใส่แล้วครับ ใส่ไปครับ นี่ครับ
ใส่ไปครับ
ใส่เข้าไปครับ <laughs> วีก็ไม่เคยทานเหมือนกันครับ
อย่างตัก
เพื่อนๆก็ไม่เคยทานเหมือนกันครับ ครั้งแรกนะครับผม
บ้าน
กับมาม่าเส้นดำนะครับ นี่ครับลวกกับปิดฝาไว้ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเส้นมันไม่คงที่เราคงต้องลงหม้อครับผม
หม้อเราสัก
แล้วก็เก็บหม้อที่มีหมูมีหูเก็บไว้ครับเดี๋ยวกลัวหายครับหม้อใบนี้หายไม่ได้ครับ หายต้องไปแจ้งเพื่อครับ พ่อหลวงบ้านนะครับ นะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศกลางทุ่งเหมือนเดิมครับผม ตอนนั้นที่วีถ่ายทำคลิปมาม่าครั้งแรกก็ ต้น ถั่วแระญี่ปุ่นยังไม่โตนะครับแต่ตอนนี้ ประมาณ เกือบจะ20 วันแล้วครับผม โตเร็วมากครับผม นี่ครับบรรยากาศกลางทุ่งครับชมบรรยากาศไปก่อนครับก่อนที่จะ มารับชมการ กินมาม่านะครับขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากให้วีทำคลิปแบบไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม
ว่า
ถ้าวีทำได้วีก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับผม รอติดตาม สีสันของมาม่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ พี่ชายก็ได้เทมาม่านะครับโอ้ย <laughs> เส้นนี่แบบ ดุดันจริงๆครับผมเส้นดำนะครับ ไม่รู้ว่า รสชาติ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่วีเขาบอกว่าแสบท้องรอเลยครับผมตอนนี้ครับ อันนี้3ครับผ่านไปนะครับ นี่ครับที่4ครับ เยอะเหมือนกันครับพี่ <laughs> ก็ผักข้างเคียงก็มีนะครับผมแตงกวาถั่วแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่า
ผักป้อมครับ
ผักป้อมนะครับเนาะ
ผักชี
ผักชีบ้านผมเรียกผักป้อมครับผมพูดง่ายๆผักป้อมนะครับผม นี่ครับ ใส่พริกลงไปครับ <laughs> เดี๋ยว เพื่อนๆนะครับ เรามาดูการ กินกันอีกทีครับแต่วีเคยพูดกับเพื่อนๆว่า วีไม่ทานคนเดียวแน่นอนครับ
ทุกคนยังไม่เคยลองนะครับ
ไม่เคยลองพี่ชายก็ไม่เคยลองเหมือนกันครับ ขอบคุณพี่นกครับผม ที่ ส่งมาม่านะครับให้ทำคอนเทนต์ เป็นมาม่ามาเลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆ อยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับผมก็ เม้นไว้ใต้คลิปนะครับถ้าวีทำให้เพื่อนๆได้นะครับ วีก็ จะทำให้นะครับผมกับคอนเทนต์นะครับผม อันนี้ก็เติมพริกลงไปครับ แล้วก็ ไข่นะครับไข่ที่เตรียมไว้ครับ ไข่ก็สีสันครับ นะครับ สีสันไข่ครับ5 ฟองครับผม
5 ซอง 5 ฟอง 5ครับ 5 ซอง
5ครับ5 ฟองครับผม นี่ครับสีสันของไข่ครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wee Channel แล้วก็ทีมงานบาลัยทีมนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ คอยติดตามวีมาตลอดนะครับผม แล้วก็คอยดูต่อไปว่าวีจะหาคลิปแบบไหนนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมก็รอดูครั้งต่อไปนะครับผมว่า รูปแบบคลิปของวีจะมาแบบไหนอีกนะครับให้เพื่อนรับชมนะครับคอยติดตามกันนะครับ นี่ครับ สีสันของ มาม่า มาเลยครับผม เสร็จเป็นอย่างเรียบร้อยครับแต่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ถ้าเรายังไม่ได้กินพร้อมกันกับเพื่อนๆครับผมรอชมการกินครับผม รอชมนะครับผม ตามคำเชิญของเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ให้วีทาน
มีอาจารย์
มาม่ามาเลยนะครับนี่นะครับ พี่ชายวีก็ทำเสร็จแล้วครับผมแต่ตอนนี้ก็
งานกัน
กินอย่างเดียวครับผมกับเพื่อนวีครับ กับพี่ชายนะครับผมรอดูว่า จะกินได้กันถึงขนาดไหนนะครับตอนนี้ปากสั่นแล้วครับผมเริ่มทานแล้วครับ ไม่อยากนี่ครับ นี่นะครับมาทานด้วยกันครับเพื่อนๆครับ มาม่ามาเล เส้นดุร้ายจริงๆครับ
ครับผม
คำนักหนักคำใหญ่ๆเลยหน้านี่ก็เอาเพชรเนี่ย หน้านี่ก็นี่มีกล่อง
ไปได้
วิววิวอย่างเงี้ย
แตงกวาครับ
ไปดู
เหนียวต้องมาแล้วครับ แค่คำแรกนะครับ
เอ๊ะเป็นไรครับ
เยี่ยม นะครับไข่ดาวครับ
เพื่อนๆมากินด้วยกันครับ วีจะไหวไหม
ถ้ากินพร้อมฝนตกนะ
เปิดคอร์แล้วแบง
กินพร้อมฝนตกนี่มันสุดยอดหน่อย
นี่แห้ง
น้ำตามาจากไหนครับ
อันนี้ผมเสียรายเดือนเนี่ยผมอันตาววิ่ง
โอ้เผ็ดเลยเหรอ
เก้า รายเดือน
กินหันมาแล้วหน่อยหวาน ผมกินได้
น้อยเดือนนะครับ
เป็นขี้เม็ดนะ
มีตึกเนี่ย
สุดยอด
เติมตังค์พอไปกินเติมตังค์อะไร แต่สมมติเขาจะครบเดือนไปเนาะ
ฮะที่สูบนี้เว้ย จิ้นเฮีย
ตอนมันซับไปอ่ะ
ไปครับคนแรกครับกินน้ำ
ก็มี
ครับน้ำครับ
หากันไปครับ
เหงื่อแตกละ
เพื่อนๆที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีและทีมงาน บรรลัยทีมด้วยนะครับผม พี่นกครับ บีบอกตรงๆครับผม เผ็ด เผ็ดจริงๆครับ แล้วก็ ขอบคุณ คำเรียนเชิญของเพื่อนแอม พี่แอด น้องจิ๋วด้วยนะครับ รู้แล้วครับผมว่ามาม่ามาเล มันเผ็ดแบบนี้นี่เองครับผม วีทานได้คำเดียวครับ หยุดเลยครับผม
ไม่ไหวแล้วครับเหงื่อตก
ไปแล้วครับ
ดูครับ เหงื่อมาจาก
ตกเหงื่อ
พี่ชายไปแล้วครับ
โอ้ ทำไปแล้ว
แต่เพื่อนบีบอกว่า สู้ไม่ถอยครับ
เดี๋ยวขอลาก่อนครับ ผมกำ ขออีกกำครับ
วีไม่ไหวจริงๆครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขอคำนี้แล้วก็ พี่ขอจบไลฟ์แล้วครับผม
ตัวอย่าง
ขอบคุณพี่นกนะครับ ขอบคุณพี่นก ที่
ครับผม
โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้บีทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ทำคลิปแบบไหนนะครับ บอกมาได้มีไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยววีจะทำให้เพื่อนๆนะครับผมแต่คลิปนี้วีต้องขอลาไปก่อนครับ
พอดีเตรียมน้ำ
บ๊ายบายครับผม ไม่ไหวแล้วครับหนี ขอบคุณมากๆครับผม